Welcome to นอนอยู่บ้าน Podcast Podcast ที่คุณควรฟังตอนนอนอยู่บ้าน อาบน้ำหรือว่านั่งขี้ สวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่นอนอยู่บ้าน Podcast episode 9 นะครับ ผมดีใจมากนะที่ผมทำมาถึง EP 9 แล้ว แม้ว่าจะมีคนฟังแต่ละ EP เนี่ยจนจบแค่ 2-3 คนก็ตามนะครับผม ใครที่ฟังอยู่หรือว่าใครที่เพิ่งได้มาฟังได้มาตามฟังเนี่ยก็ ถ้าอยากให้พูดเรื่องอะไรก็มาคุยกันได้นะครับ ในเพจ Mr. Chawa นะครับผม mr. ชวา CHAWA เลยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง การขยายพื้นที่ สัญญาณ Wi-Fi ให้ครอบคลุมนะครับผม ผมคิดว่าหลายคนน่าจะพบเจอกับปัญหานี้ โดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านที่พื้นที่กว้างๆ หรือว่ามีหลายชั้นหรือว่าหลายห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือจะอยู่ที่อื่นก็ได้นะ ที่ทำงานก็ได้ หรือจะอยู่กระท่อมอยู่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แล้วสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันไปไม่ถึง มันมีจุดอับสัญญาณหรือว่า มีสัญญาณแต่ว่ามันอ่อน มันขาดขาดหายหาย มันไม่เสถียร เรามาดูกันว่าเราจะจัดการปัญหานี้ได้ยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยผมขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ PCMac CNET Speed Guide Tech Advisor และ Dong Knows Tech นะครับ เนื่องจากตัวผมเองก็ยังไม่ได้ ลองทำด้วยตัวเองเนาะเพราะว่าผมอยู่ห้องเล็กๆแล้ว Wi-Fi มันก็ไปถึงทุกซอกทุกมุมอะครับผมแม้แต่มุมที่ผมหย่อนตูดลงไปขี้ Wi-Fi ก็ยังทะลุทะลวงได้นะครับผมก็เลย ไม่ได้ลองอะเนาะแต่ว่าเห็นว่าเรื่องนี้น่าสนใจดีก็เลยขอเอาข้อมูลที่ ไปอ่านมาเนี่ยจากเว็บไซต์ข้างบนเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็ จะอธิบายแบบ เข้าใจง่ายไม่ใช้ศัพท์เทคนิคไม่ลึกอะไรมากนะครับผมเพราะว่าผมก็รู้แค่นี้เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่กล้าลงลึกกลัวพูดผิดนะครับผม โอเค ขั้นแรกเรามาเช็คกันก่อนว่า จุดไหนในบ้านเราที่สัญญาณ Wi-Fi มันอ่อนแรง วิธีการเช็คก็มีหลายแบบนะครับผมอาจจะใช้แอปหรือว่าโปรแกรมสำหรับวัดความแรงสัญญาณ Wi-Fi ได้นะมันจะมีแบบ วัดสัญญาณ Wi-Fi แบบเป็นเดซิเบลอะไรพวกนี้น่าจะใช่dB อะไรพวกนั้นน่ะลบ60เดซิเบลอะไรพวกนั้นanyway คือ มันก็ค่อนข้างจะดูแบบเนิร์ดไปหน่อยอะเนาะ ถ้าเราไม่ใช่คนที่แบบ อยากจะใส่ใจอะไรมากขนาดนั้นก็ใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ง่ายมากๆง่ายกว่านั้นเลยก็คือว่า ดูตรงขีดสัญญาณ Wi-Fi บนอุปกรณ์สมาร์ทโฟนแล็ปท็อปแท็บเล็ตอะไรของเราอะขีดตรงแถบข้างบนนี่แหละว่า Wi-Fi มันมาเต็มขีดหรือเปล่า แล้วก็ลองทดสอบความเร็วด้วยแอป Speed Test ดูก็ได้นะครับผม ก็ search ว่า Speed Test ใน Google หรือว่าจะโหลดแอป Speed Test by Ookla มาก็ได้นะครับผม ก็แค่โหลดมาแล้วมันก็จะมีให้กด go อย่างนี้เนาะ ก็กด test ดูนะครับ มันก็จะ บอกเราว่าเรามีความเร็วดาวน์โหลดเท่าไหร่ ความเร็วอัปโหลดเท่าไหร่อย่างเงี้ย ไอแอป Speed Test เนี่ย ผมชอบใช้ Ookla ก็ไม่มีอะไรมาก คนนิยมใช้อันนี้ ใครจะใช้อันอื่นก็แล้วแต่นะครับ โอเค แล้วก็จากนั้นเราก็ลองเทียบค่า Speed Test ดูนะครับว่า ตอนที่อุปกรณ์โทรศัพท์มือถืออะไรของเราเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆเราเตอร์เนี่ย มันได้เท่าไหร่ แล้วเปรียบเทียบกับจุดที่เราห่างไกลออกไปอ่ะ จุดอื่นๆในบ้านว่าความเร็วมันตกเยอะขนาดไหนเงี้ยแล้วก็ขีด Wi-Fi เราเหลือน้อยไหม ก็แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่ที่เราควรจะไปเพิ่มสัญญาณ Wi-Fi ให้มันนะครับผม ทีนี้เรามาถึงสาระสำคัญของ EP นี้ก็คือการขยายพื้นที่ Wi-Fi เนี่ย ที่ เราจะพูดกันวันนี้มีอยู่ 4 รูปแบบนะครับผม อันแรกก็คือการใช้ range extender หรือว่าบางทีเราก็เรียกว่า Wi-Fi repeater นะครับผม การขยายสัญญาณด้วยอุปกรณ์ range extender เนี่ย หลักการทำงานของมันคือ มันจะรับสัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์เดิม ที่เรามีอยู่แล้วอะ มาแล้วก็มันทวนสัญญาณเนี่ยก็คือ repeat สัญญาณ Wi-Fi อ่ะจากตัวมันออกไป พูดง่ายๆ คือเป็นการทำสำเนาสัญญาณ Wi-Fi เดิมที่ส่งมาจากเราเตอร์ตัวหลักของเรานะครับ เอาไว้เป็นตัวกลาง ในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์โทรศัพท์หรือว่าคอมหรือว่าแท็บเล็ตซึ่งในที่นี้เราเรียกอุปกรณ์พวกนี้ว่า Client นะครับผม เข้ากันกับตัว Wi-Fi ตัวหลักเนาะ ใครมาแว้นแถวเนี้ย โอเค ข้อดีของ Range Extender เนี่ยก็คือ มันหาซื้อง่ายมากนะครับผม ที่ไหนก็มีขายหมด ร้านคอมนะ ไม่ใช่แบบตลาดสดขายหมูอย่างนี้ไม่มีขายนะครับผม มันหาซื้อง่าย ราคาไม่แพง เริ่มต้นตั้งแต่ 200-300 ยังมีเลยนะครับผม ถูกๆเลย และที่สำคัญคือ เราเตอร์บางรุ่นเนี่ย มันสามารถปรับโหมดให้มันทำตัวเป็น repeater ได้นะครับผม repeater ก็คือ กับ range extender ก็เหมือนกันแหละ เป็นโหมด repeater เนี่ย ก็เราก็อาจจะลองหาเราเตอร์เก่าๆของเรามาดูก็ได้ว่า มันสามารถใช้ฟังก์ชันเป็น repeater ได้ไหม ก็จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อใหม่นะครับผม ก็ใช้มันเป็นตัวขยายสัญญาณได้เลยนะครับ การใช้ไอ้ range extender หรือว่า repeater เนี่ยถือเป็นการแก้ปัญหาอย่างง่าย สำหรับมุมอับสัญญาณเล็กๆนะครับผม จริงๆอาจจะมุมอับใหญ่ก็ได้แหละแต่ว่าหมายถึงว่าเป็นการเหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับผม ก็การใช้งานมันก็ง่ายเนาะ ก็เป็นการกระทำที่ปราศจากสายทั้งหมดนะครับไม่ต้องมีสายแลนมาเสียบอะไรทั้งสิ้น คือ ไอ้วางไอ้ตัว extender เนี่ยไว้ที่ที่เราต้องการขยายสัญญาณแล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยต้องเป็นที่ที่เราเตอร์ตัวเก่าอ่ะตัวเดิมอ่ะ มันส่งสัญญาณถึงด้วยนะ <laughs> แล้วก็เสียบไอ้ extender เนี่ย เข้ากับปลั๊กไฟเลยปุ๊บ แล้วก็เซตให้มันจับคู่สัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์ตัวหลักตัวเดิมของเราอ่ะ ให้มันเอาไว้ปล่อยต่อเราก็จะได้ Wi-Fi ในบ้านเนี่ยเพิ่มมาอีกชื่อหนึ่งนะครับผม ซึ่ง มันก็มีข้อเสียคือ ความเร็วมันตกจากเดิมอะแน่ๆนะครับอย่าไปคาดหวังว่ามันจะมีเสถียรภาพอะไรมากมาย คือเอาไว้ใช้งานแบบพื้นฐานเล็กๆน้อยๆอะพอได้อยู่ละแต่ว่าเอางานจริงจังที่แบบต้องใช้เน็ตความเร็วสูง นิ่งๆอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับเช่น ถ้าเอาไว้ใช้แบบ ส่งข้อมูลส่งงานเล็กๆน้อยๆหรือว่าวิดีโอคอลเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็มีปัญหาแต่ว่าถ้าแบบเราต้องการดาวน์โหลดไฟล์แบบ หนัง 8K อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่ต้องการ ประชุมระดับโลก <laughs> อะไรอย่างนั้นที่ต้องการเสถียรภาพของ network ที่สูงมากอันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผม <laughs> เพราะว่าการรับช่วงต่อจากเราเตอร์ตัวหลักอ่ะมันย่อมมี loss ก็คือมันเกิดการสูญเสียของสัญญาณอยู่แล้วนะครับผม คือมันส่งผ่านสัญญาณ Wi-Fi ไร้สายเนาะมันก็ย่อมมีคลื่นรบกวนอื่นๆนะครับผมมากมายมีสิ่งกีดขวางมีตู้เสื้อผ้าผนังเตียงผ้าม่านโถส้วมอะไรก็ตามที แล้วก็ถ้าสัญญาณที่ส่งออกจากเราเตอร์หลักอ่ะมันกากอะครับผมตัว extender มันก็จะได้รับสิ่งที่กากมาแล้วสิ่งที่มันส่งต่อก็ย่อมกากกว่าเดิมอีกนะครับผมนึกภาพออกเนาะนั่นแหละ ก็คือ แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือด้วยความที่แบบความเร็วมันตกแล้วอะ การที่อุปกรณ์หลายๆตัวมาเชื่อมกับตัว extender มันก็ยิ่งทำให้แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างอะช้าลงไปอีกนะครับผมเพราะว่ามันหารแบนด์วิดต์กันเนาะนั่นแหละ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ Wi-Fi มัน จะได้ Wi-Fi มาใหม่อีกชื่อหนึ่งนะครับผมเป็นคนละชื่อกับตัวหลักตัวเราเตอร์หลัก ก็ทำให้มัน เกิดความไม่สะดวกในการใช้งานเนาะ ทำให้แบบเราต้องคอยเลือก ในอุปกรณ์เราอะในมือถือในแท็บเล็ตในแล็ปท็อปอย่างเงี้ย ว่า เราจะเลือกใช้ Wi-Fi ตัวไหนนะครับผมเราต้อง มันยังมีรอยต่อของการทำงานอยู่นะพูดง่ายๆ รูปแบบที่ 2 การใช้ access point ก็คือการลากสายแลน จาก โมเด็มหรือว่าเราเตอร์ตัวหลักของเราอะที่เรามีอยู่เดิมอยู่แล้ว มาต่อใส่กับ access point นะครับผมเพื่อให้ access point นั้นมันกระจายสัญญาณ Wi-Fi ออกไป ซึ่งไอตัว access point เนี่ย เราอาจจะใช้เราเตอร์ก็ได้นะเราเตอร์หลาย ๆ ตัวที่มีขายในท้องตลาด มันก็มีโหมดให้เลือกเป็น access point ทำงานเป็น access point ได้อยู่แล้วส่วนมากเลย อันนี้ก็คือเป็นการลากสายแลนอย่างที่ว่าจากเราเตอร์หลักหรือว่าโมเด็มเนี่ยมาเข้า เราเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เปิดเป็นโหมด access point เหมือนว่าเรามีเราเตอร์เพิ่มนั่นแหละ ก็จะได้ Wi-Fi ในบ้านเพิ่มมาอีกชื่อหนึ่งนะครับผม แล้วก็ การกระจายสัญญาณด้วย access point เนี่ย จะมีข้อดีคือความเร็วมาเต็มแน่นอนนะครับ เทียบเท่ากับการใช้ Wi-Fi จากเราเตอร์ตัวหลักเลยนะครับผม เพราะว่าเราส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตกันด้วยสายแลนเนาะ ทำให้อุปกรณ์คอมหรือว่าโทรศัพท์ที่มันไปเชื่อม Wi-Fi จากตัว Access Point อ่ะมันสามารถใช้เน็ตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ความเร็วสูง ดังนั้นก็ รองรับอุปกรณ์รองรับ Client เนี่ยได้ดีกว่าการใช้ Range Extender ในข้อ 1 แน่ๆนะครับผม เพราะว่านั้นมันส่งผ่าน Wi-Fi ก็มีการสูญเสียของข้อมูลเยอะเนาะ ส่วนข้อเสียของ Access Point เนี่ยก็มีนะครับผม ก็คือ อันแรกเลยต้องใช้สายแลนเชื่อมนะครับผม ก็มันต้องมีการลากสายเนาะ แล้วก็ข้อเสียอีกประการหนึ่งก็คล้ายๆ range extender ครับ คือเราจะได้ชื่อ Wi-Fi เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง ก็ทำให้เราต้องคอยมาเลือกว่าจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่มาจากตัว access point หรือว่าจะเอา Wi-Fi จากเราเตอร์หลักอันเดิม การทำงานก็ยังมีรอยต่ออยู่ รูปแบบที่ 3 power line อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านระบบไฟบ้านนะครับผม อันนี้ อาจจะค่อนข้างมหัศจรรย์นะครับผม <laughs> คือผมก็ ทีแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีไออะไรอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยเนาะแต่ว่าเฮ้ยมันมีด้วย แต่ว่ารู้สึกว่า power line มันเป็นอะไรที่อาจจะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่เนาะหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ มันคือปกติเนี่ย ถ้าเราซื้อไอ้ตัว power line มาเนี่ยเราจะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ตัวหนึ่งเป็นตัวต้นทาง อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัวปลายทางนะครับ ได้มา 2 ชิ้น ก็คือว่าตัวต้นทางเนี่ย เราเอาสายแลนเนี่ยต่อ มันจะมีที่ให้เสียบสายแลนที่ตูดของมันเนาะปุ๊บ แล้วก็ไปต่อเข้ากับ แลนของเราเตอร์ครับผม แล้วก็เอาตัวของมันเน่ะ เสียบที่ปลั๊กผนังบ้านเลยนะครับผม ส่วนตัวปลายทางนะครับ เราก็เอาไปเสียบปลั๊กผนังไว้สักที่หนึ่งในบ้านเราที่เราต้องการใช้เน็ต แล้วเราก็ ต่อสายแลนออกจากตัวของมันตัวปลายทางเสียบเข้ากับคอมเราใช้งานได้เลยเนาะ ยกตัวอย่างการใช้ power line เช่น เราเตอร์เราอยู่ชั้น 1 เราก็เสียบ power line ตัวต้นทางเนี่ยไว้ที่ปลั๊กผนัง แล้วเอาสายแลนเชื่อมมันเข้ากับเราเตอร์เลยนะครับ ส่วน ผมต้องการใช้คอมที่ชั้น 2 นี้เนาะ ผมก็ เสียบ power line ตัวปลายทางเนี่ยไว้ที่ปลั๊กผนังตรงชั้น 2 แล้วก็ต่อสายแลนเนี่ยเข้าตูด power line ตัวปลายทางที่ชั้น2อ่ะเข้ากับ คอมของผมเลยนะครับ แล้วก็ใช้เน็ตได้เลยเนาะ ซึ่ง power line บางรุ่นก็จะมีตัวปลายทางที่สามารถทำหน้าที่เป็นตัวปล่อย Wi-Fi ได้ด้วย ก็จะมี Wi-Fi เพิ่มขึ้นมาอีกชื่อหนึ่งนะครับ คล้ายๆ Access Point อ่ะ แต่ว่ามันเป็นการส่งแทนที่จะเป็น LAN เนาะก็เป็นการส่ง power line เอ้ย เป็นการส่งข้อมูลสัญญาณเน็ตอะผ่านสายไฟบ้านแทนเนาะ ข้อดีของ power line คือ ไม่ต้องใช้สายแลนเชื่อมกันนะครับ ขอแค่มีปลั๊กผนัง แล้วก็ระบบไฟบ้านเนี่ยที่เป็นระบบเดียวกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบข้ามตึกนี้ไม่ได้นะ <laughs> ต้องเป็นระบบไฟบ้านระบบเดียวกัน ที่มีการติดตั้ง เชื่อมต่อสายอย่างถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าแบบ ถ้าบ้านไหนแบบต่อสายลายสาย neutral อะไรอย่างเงี้ยผิดอย่างเงี้ยก็ใช้ power line ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับผม แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องทางเทคนิคมากนะโอเคมาต่อนะ การส่งข้อมูลด้วยสายไฟฟ้าของไฟบ้านเนี่ยทำให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ การรบกวนเนี่ยน้อยกว่า การ ส่งสัญญาณผ่าน Wi-Fi ที่ใช้ใน Range Extender ในข้อ 1 แน่ ๆ นะครับผม อย่างไรก็ดีมันก็ยังสามารถถูกรบกวนได้ด้วย noise ในระบบไฟบ้านอยู่นะครับผม เช่น เวลาเราเสียบแบบพวก อะแดปเตอร์ชาร์จแบต มือถือชาร์จแบตโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย มันจะก่อให้เกิด noise นะครับ อยู่ในระบบไฟ มันก็อาจจะทำให้ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่ส่งผ่านไฟบ้านของ power line อ่ะ มันก็อาจถูกรบกวนได้บ้างอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่า anyway ผมไม่เคยใช้งานด้วยตนเองนะครับ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังเนาะจากข้อมูลที่หามา โอเค มาต่ออันสุดท้ายนะครับผม อันที่ 4 รูปแบบคือ mesh Wi-Fi อันนี้เนี่ยเราน่าจะ เคยได้ยินมาบ้างในยุคสมัยใหม่ๆนะครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนมันก็ยังไม่มีแบบ แพร่หลายเท่าไหร่ Mesh Wi-Fi เนี่ยมันเพิ่งมามีแบบแพร่หลาย ให้ระดับ ผู้ใช้อย่างเราอะได้ซื้อหามาใช้กันเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับผม อันนี้เป็นรูปแบบการทำให้ Wi-Fi ครอบคลุมพื้นที่เนี่ย ที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับผมนะ Mesh Wi-Fi เนี่ยเวลาเราซื้อมาเราก็จะได้อุปกรณ์มาอย่างน้อย 2 อันนะครับผม ส่วนมากที่ขายกันอยู่ก็เห็นเป็นเซ็ต ก็จะมี 2 อัน 3 อันเงี้ย หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ เราก็จะได้อันหนึ่งเป็นตัวแม่นะครับผมขอเรียกว่าตัวเราเตอร์แม่ เป็นตัวหลักซึ่งเอาไว้เชื่อมต่อกับโมเด็มอินเทอร์เน็ตเนี่ยเนาะคือตัวที่สัญญาณเน็ตมันเข้ามา ส่วนอันที่เหลือก็จะเป็นตัวลูกนะครับเราก็จะเอาไปวางไว้ที่ต่างๆในบ้านที่เราต้องการขยายสัญญาณ Wi-Fi ไปนะผมขอเรียกว่าตัวเราเตอร์ลูกนะ จุดเด่นของ Mesh Wi-Fi คือทั้งบ้านเราจะมี Wi-Fi อยู่แค่ชื่อเดียวเท่านั้นนะครับผม เดินไปจุดไหนของบ้าน มันก็สามารถใช้งานได้อย่างไร้รอยต่ออันนี้คือจุดเด่นของ Mesh Wi-Fi เลยเราจะสังเกตว่า3อันแรกที่ผ่านมา มันจะได้ชื่อ Wi-Fi เพิ่มที่แตกต่างกันกับ ตัวเราเตอร์หลักที่เรามีเนาะแต่ว่า Mesh เนี่ยมันคือระบบที่ทำงานด้วยกันอย่างไร้รอยต่อเราจะได้ Wi-Fi ชื่อเดียวเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าอุปกรณ์ทุกตัวมันมาจากแบรนด์เดียวกันมันมีซอฟต์แวร์ที่ฉลาดมันถูกออกแบบปรับแต่งมาให้คุยกันรู้เรื่อง เวลาตั้งค่าเราก็ทำที่ตัวแม่มันอย่างเงี้ยแล้วตัวลูกมันก็จะรับทราบไปด้วยกันเลยมันไม่ต้องเรื่องมากใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องไปคอยเซตแต่ละตัวเหมือน3วิธีการข้างบนนั้น ก็คือมันเป็นพวกเดียวกันมันเข้าใจกันทันที คือมันฉลาดพอที่จะรู้ว่า client หรือว่าตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ของเราอะโทรศัพท์แล็ปท็อปอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่จุดไหนของบ้านมากควรจะให้ client แต่ละตัว เชื่อมต่อเข้ากับตัวเราเตอร์ตัวไหนมันจะคิดให้เราเลยนะครับแล้วมันก็จะจัดการเชื่อมต่อให้ จริงๆถ้ามองแบบผิวเผินเนี่ยมันก็อาจจะดูคล้ายคลึงกันกับ Range Extender นะครับผม แต่ว่าต่างกันก็คือ Mesh Wi-Fi เนี่ยมันฉลาดกว่ามันถูกออกแบบมาให้ทำงานด้วยกันแบบไร้รอยต่อเลยแล้วก็มีระบบเบื้องหลังการจัดการการส่งข้อมูลไปมาระหว่างตัวแม่กับตัวลูกแต่ละตัวเนี่ยที่มันโอเคกว่านะครับผมอย่างไรก็ดี Mesh Wi-Fi เนี่ย ก็มีข้อจำกัดสิ <laughs> คล้ายๆ Range Extender คือ การที่ ส่งจากตัวเราเตอร์แม่ไปตัวลูกอ่ะ มันก็จะสูญเสียความเร็วไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับผมแต่ว่า ถ้าไม่อยากสูญเสียความเร็วอ่ะมันก็มีวิธีการครับคือไปซื้อ Mesh Wi-Fi ประเภทที่เป็นไตรแบนด์นะครับผม ซึ่งมันจะมีความสามารถในการทำความเร็วให้ไม่ตกลงไปได้นะครับผมอันนี้จะราคาค่อนข้างสูงเลยล่ะในปัจจุบัน เริ่มต้นที่น่าจะสักช่วงหมื่นบาทพวกที่เป็นไตรแบนด์นะครับผม คือว่า พวกที่เป็น tri-band เนี่ย มันจะเหมือนว่ามีช่องสัญญาณช่องหนึ่งอ่ะที่เป็น dedicated เลยอะครับผมคือว่ามันเป็นช่องสัญญาณที่เอาไว้ แบบส่งข้อมูลเสมือน ยังไงอะ ส่งข้อมูลเพื่อให้มันไม่ถูกรบกวนไม่ใช้อันอื่นนอกจากส่งข้อมูลซึ่งกันและกันเลย ผมอาจจะอธิบายงงนะ คือเรื่อง band เนี่ยคนที่พอจะรู้เกี่ยวกับ network พวก 2.4 GHz 5 GHz อะไรพวกนี้ ก็น่าจะพอนึกออกนะครับแต่ว่าใครที่ ยังไม่คุ้นเคยกับเรื่อง band ของสัญญาณแต่ก็อาจจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าถ้าผมพูดอ่ะผมคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆได้อะครับผมแล้วก็อธิบายไปเดี๋ยวมันยาวอะเนาะ <laughs> นั่นแหละ คือเหมือนว่าไอ้พวก tri-band เนี่ย มันจะมี3ช่องสัญญาณนะครับผมอันนึงจะเป็น 2.4 GHz ส่วนที่เหลือ2อันเนี่ยจะเป็น 5 GHz ซึ่ง 5 GHz ตัวหนึ่งอ่ะจะถูก เป็นช่องสัญญาณที่ถูกอุทิศส่วนกุศล <laughs> ไปใช้เพื่อการเชื่อมต่อกันของตัวแม่กับตัวลูกแต่ละตัวครับผมทำให้มันไม่สูญเสีย ความเร็วไปในการเชื่อมต่อ network ครับผม ถ้าใครงงผมขออภัยจริงๆนะโอเคผมขอต่อ ส่วนวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ mesh ไม่สูญเสียความเร็วเนี่ย ก็คือการเชื่อมต่อแลนจากตัวแม่เข้าไปที่ตัวลูกอ่ะ โดยการใช้สายแลนนะครับผม ใช้สายแลนเชื่อม ทำให้ความเร็วไม่ตกซึ่งส่วนมาก mesh แต่ละรุ่นเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่า จะทำให้มันเป็นระบบ mesh เนี่ยส่งข้อมูลแบบไร้สายด้วย Wi-Fi ก็คล้ายๆ Wi-Fi Extender เนาะหรือว่าจะให้ส่งต่อข้อมูลผ่านสายแลน ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าถ้าต้องการประสิทธิภาพสูงสุดแบบความเร็วไม่ตกอ่ะก็ใช้สายแลนในการส่งข้อมูลระหว่างตัวแม่กับตัวลูกแต่ละตัวนะครับ งงไหมเนี่ย สรุปเลยนะ Range Extender ก็คืออันแรกเป็นตัวทวนสัญญาณทำให้ Wi-Fi ไปได้ไกลกว่าเดิม เสียบปลั๊กใช้ได้เลยความเร็วตก ไม่เร็วแรงเท่า Wi-Fi ที่ต่อจากเราเตอร์ตัวหลักแน่นอนนะครับ และก็จะได้ชื่อ Wi-Fi เพิ่มมาอีกชื่อเราต้องคอยเลือกเอง อีกวิธีการรูปแบบที่ 2 ก็คือ Access Point ก็คือการต่อสายแลนเข้ากับอุปกรณ์ ซึ่งอาจจะเป็นเราเตอร์ที่ส่วนมากก็จะมีโหมด Access Point แล้วให้มันกระจายเป็นสัญญาณ Wi-Fi ไปนะครับ ความเร็วไม่ตก เท่ากันกับเวลาเราใช้ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์ตัวแม่เลยนะครับ จะได้ชื่อ Wi-Fi เพิ่มมาอีกชื่อ เราต้องคอยเลือกเองเช่นกันนะครับผม แบบที่ 3 power line จะมีตัวต้นทางกับตัวปลายทาง ต้องเสียบเข้ากับปลั๊กผนัง ที่มีระบบไฟอันเดียวกัน มันจะใช้สายไฟในระบบไฟบ้านเนี่ยเสมือนเป็นสายแลนส่งข้อมูลถึงกันนะครับ power line มีตัวปลายทางที่ปล่อย Wi-Fi ได้ก็มีนะครับผมบางรุ่น เราก็จะได้ Wi-Fi เพิ่มมาอีกชื่อ เหมือนไอ้2อันที่กล่าวมาตอนต้นนั่นแหละ เราก็ต้องคอยเลือกเองนะครับผม ว่าจะใช้อันไหนเนาะ ความเร็วก็ตกบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ตกเยอะเท่าการใช้ range X ไม่เท่าการใช้ range extender เพราะว่าอันนี้เราก็ยังเหมือนเสมือนการส่งผ่านสายไฟอยู่เนาะไม่ใช่ผ่านอากาศอย่าง Wi-Fi อันสุดท้ายก็จะเป็น Mesh Wi-Fi นะครับผม อันนี้จะมีอุปกรณ์หลายชิ้นนะครับ มีตัวที่เป็นตัวหลักเป็นตัวเราเตอร์แม่แล้วก็ตัวลูกอีกหลายตัว ทุกตัวเนี่ยคุยเป็นภาษาเดียวกันคุยกันรู้เรื่อง ทั้งบ้านจะมีชื่อ Wi-Fi เพียงชื่อเดียว เพราะว่ามันมีซอฟต์แวร์ที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานประสานกัน มันฉลาด มันรู้ว่า Client มันอยู่ตรงไหนบ้าง ควรจะให้ ตัวอุปกรณ์ตัวไหนตัวแม่ตัวลูกเนี่ยไปจับ Client ตัวไหน มันจะจัดการมันจะคิดให้เราเองนะครับ Mesh ก็อาจจะคล้ายคลึงกันกับ Range Extender แต่ว่า ไม่เชิงคล้ายเหมือนกันหมดซะทีเดียว เพราะว่ามันฉลาดกว่า มีระบบเบื้องหลัง การส่งต่อข้อมูลเนี่ยที่ดีงามกว่านะครับ ความเร็วก็อาจจะตกนะครับ ในการส่งข้อมูลไปหาตัวลูก แต่ว่ามีข้อยกเว้นคือ ถ้าเราใช้ Mesh แบบ Tri-band เนี่ย มันจะทำให้สามารถส่งข้อมูลถึงกันได้โดยความเร็วไม่ตก แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งก็คือการเชื่อมต่อตัวลูกกับตัวแม่ด้วยสายแลนนะครับ อันนี้ความเร็วก็จะไม่ตกนะครับผม โอเค EP นี้ผมคิดว่าอาจจะยาวแล้วก็เป็นเรื่องที่หนักสมองมากๆนะครับ ตั้งแต่ผมทำ podcast มา ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ บอกกันได้นะครับ แล้วก็ขออภัยถ้า มีข้อมูลอะไรที่มันแบบ มันผิดพลาดไปหรือว่าอธิบายงงๆอย่างเงี้ย เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไง มันเป็นข้อมูลทางเทคนิคพอสมควรอะพวกเนี้ย แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะก็เลย อยากเรียบเรียงมาเล่าให้ฟังกันนะครับผม ก็หวังว่า จะได้รู้กันแบบคร่าวๆ เอาพอเป็นคอนเซปต์ในสมองคร่าวๆก็น่าจะโอเคแล้วผมคิดว่านะ <laughs> ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ